สำหรับตู้ขายสินค้าอัตโนมัตินะคะก็เป็นงานวิจัยของปีที่สองซึ่งสืบเนื่องมาจากของปีแรกที่ทางเราได้พัฒนาระบบช่วยตัดสินใจนะคะก็เลยเล็งเห็นว่ามันมีช่องทางการจัดจำหน่ายอะไรที่สามารถที่จะช่วยจำหน่ายสินค้าแบบอัตโนมัตินะคะซึ่งทำโดยคนไทยนะคะก็เลยคิดว่าการจัดทำตู้อัตโนมัติเนี่ยน่าจะช่วยผู้ประกอบการได้ซึ่งสามารถที่จะเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องจ้างผู้ขายมาขายนะคะ วัตถุประสงค์นะคะของการพัฒนาตู้อัตโนมัติตู้นี้นะคะก็คือเราต้องการที่จะผลิตนะคะตู้อัตโนมัติโดยคนไทยแล้วก็สามารถที่จะคัสตอมไมซ์หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการอย่างเช่นนะคะเราสามารถที่จะทำอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสหรือจะเป็นอุณหภูมิแช่แข็งได้ตามต้องการนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตู้อัตโนมัติที่เรามีเนี่ยจะเป็นเราผลิตขึ้นมาสี่ตู้นะคะโดยที่มีตู้เครือข่ายตัวกลางนะคะที่สามารถที่จะควบคุมอีกสามตู้ที่เหลือได้นะคะแล้วก็เรามีตู้ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นไมโครเวฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากซื้ออาหารแล้วก็สามารถที่จะอุ่นไมโครเวฟได้เลยนะคะสำหรับตู้อัตโนมัติของเรานะคะยังออกแบบให้มี user interface ที่สามารถช่วยให้ผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อสินค้าที่ตู้เนี่ยเลือกสินค้าอาหารตามข้อจำกัดของผู้ซื้อได้นะคะอย่างเช่นถ้าผู้ซื้อมีข้อจำกัดในเรื่องของต้องการอาหารที่มีไขมันต่ำนะคะหรือน้ำตาลต่ำในตู้เราก็ออกแบบให้สามารถที่จะเลือกเมนูสินค้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกค่ะสำหรับจุดเด่นของตู้ขายอัตโนมัติของเรานะคะที่ทีมวิจัยได้ทำขึ้นมาเนี่ยจะไม่เหมือนกับตู้ขายสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราไปดูเนี่ยตู้ขายอัตโนมัติที่เราพบเห็นในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือนำเข้ามาไม่ว่าจากประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศจีนซึ่งถ้าเราใช้ตู้อัตโนมัติของต่างประเทศเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการขายได้นะคะเนื่องจากว่าทุกอย่างเนี่ยทำสำเร็จรูปแล้วนะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราก็คือเราประกอบขึ้นมาเองนะคะโดยบริษัทของคนไทยแล้วก็เราสามารถที่จะเรียกว่า customize ก็คือเราอยากจะเพิ่มอะไรอยากจะมีฟังก์ชันอะไรเราสามารถทำได้เลยค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่สนใจอยากจะขายสินค้าผ่านตู้อัตโนมัติของเรานะคะซึ่งจะแตกต่างจากตู้อัตโนมัติที่ท่านนำเข้ามาโดยตรงเนื่องจากว่าโปรแกรมพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่ในตัวตู้อัตโนมัติที่นำเข้ามานะคะแต่ว่าของทางที่เราทำเนี่ยสามารถทำได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ